โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับ mod Miku เวอร์ชั่นพระเจ้านะครับทุกคนไม่ได้แตกกันมานานนะทุกคนเขาเพิ่มเพลงแบบว่าจากในที่คนทำ Miku บอทนะครับทุกคนไม่อ่าเพลงสุดท้าย มาดูกันแล้วว่ามันโหดขนาดไหน ถ้าไม่ฝึกมาก่อนเนี่ยตายแน่นอนทุกคน <laughs> โอเคก็ไปกันเลย โอ้คิดถึงจังเลยเพลงนี้ ไม่ได้เจอมานานแค่ไหนกันแล้วเนี่ย อ่าโอเคอยู่โอเคอยู่ ป๊อปปิ๊ปโป้ ป๊อปปิ๊ปโป้ มา
さあ飲め、うまい好きだろ、野菜ジュース。だから飲んで、私の野菜ジュース。
โอเคอยู่ทุกคน
うまいひゃく
เอ้ย โอเล่โอเล่ โอเล่โอเล่
まろやか野菜ジュース。一番おすすめなのは緑のジュース。
โปปิโป้ โปปิโป้
ベジタブルな。
โปปิโป้ โปปิโป้ เอ้ย เอ้ยเคอยู่ทุกคน ผมยังไหว
Three, two, one, go!
นานานา นานา
遠い遠い昔巻かれた首は人が欲しい人が欲しい叫ぶ呪いの首
โอเคอยู่ทุกคน ยังไม่ค่อยยาก
強く締める吐くまで締める人がいないいないといい子でしょうかわいい子でしょうねえねえいい子でしょう
ไอชิเต้
愛して愛して愛して
เคอยู่ทุกคน ผมยังไหว มา มาดูเพลงที่สามกันที่เป็นประเด็นกันเถอะ เอ๊ยยังไม่ถึงเหรอ อ๋อ โอ้ เพลงใหม่ไม่เคยได้ยินแล้วเนี่ย
怪しく悲しくつまずくあなたから匂い立つ死の覚
เอ๊ะ
そもそも初めは投げやり
ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว
車検先よないのいの残念だもろもろいかんせんだ。
โอ้ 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 เพลงเพราะมากทุกคน เย้ โอ้ เพลงเริ่มลดลงแล้วสินะ เนอะท่าทิ้งไม้นี่มัน
Three, two, one, go.
เตรียมตัวแล้วทุกคน <laughs> โอ้ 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 ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ไปฝึกกันได้นะครับทุกคน แต่ผมก็ต้องเตรียมตัวอีกมากมาย มา มาชวนมันกันหน่อย ขอบคุณทุกคนที่มา ไลค์ แชร์ ซับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย